รถที่ติดอยู่ด้านหลังยาวเหยียด ก็เนื่องจาก วันนี้เป็นงานบุญช้างของไชยบุรี จึงมีคนมาเที่ยวค่อนข้างจะเยอะ และเป็นวันหยุดของที่ประเทศลาวด้วย งานช้างที่ไชยบุรีถือเป็นงานที่มีช้างมากที่สุดในประเทศ ที่ได้นำช้างในแขวงไชยบุรีมาร่วมแสดง ห้วยเดื่อหรือท่าเดื่อเป็น ในเส้นทางไชยบุรีไปหลวงพระบางจะมีแม่น้ำของหรือแม่น้ำโขงที่ชาวไทยเรียก เป็นแม่น้ำกั้น เขตแดนของไชยบุรี บริเวณ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ในช่วงหน้าน้ำก็จะน้ำท่วมอยู่ทั้งหมด จะใช้ เรือ ขึ้น จะใช้รถขึ้นเรือโดยสารข้ามไปอีกฟากหนึ่งเพื่อจะต่อไปที่หลวงพระบาง ช่วงที่ข้ามในช่วงหน้าน้ำก็อยู่ที่ด้าน ทิศตะวันตกที่ผมชี้ไปฮะแต่ ในช่วงหน้าแล้งก็จะ มาในบริเวณตรงนี้เนื่องจาก มีสภาพ ที่จะทำให้รถวิ่งผ่านไปมาได้สะดวกขึ้นเลยต้องเลือกสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ ใช้การสัญจรไปมา สายน้ำโขงเป็นสายน้ำที่ 6 ประเทศใช้ร่วมกันจีน ไทยพม่าลาวเขมร เวียดนาม สายน้ำแห่งนี้เขาเรียกสายน้ำชาติพันธุ์ซึ่งมีคนอาศัยอยู่ ไม่น้อยกว่า 250 ล้านคน สายน้ำโขงหรือสายน้ำของที่ชาวลาวเรียกเนี่ยมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่อยู่ริมโขง จาก ทางใต้ จากนครเวียงจันทร์ลงไปถึงโขงเจียมจะมีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ทุกปีของงานออกพรรษาก็จะมีปรากฏการณ์ของลำน้ำโขงก็คือบั้งไฟพญานาค มีลูกไฟผุดขึ้นมาจากลำน้ำโขง ทางด้านทิศเหนือ หรือคนลาวเรียกทางด้านเหนือ จาก นครเวียงจันทร์จังหวัดหนองคายจนไปถึงเชียงของ ของ จังหวัดเชียงราย จากนครเวียงจันทร์หรือจังหวัดหนองคายของประเทศไทย เหนือขึ้นมาจนถึงเชียงของ ของจังหวัดเชียงรายของประเทศไทย จะไม่มีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในช่วงออกพรรษา แต่ในช่วง หน้า ในช่วง ลาวพม่า ไทย ของอำเภอ ในช่วง บริเวณน้ำในช่วงของไทยลาวพม่า บริเวณเชียงของ จะมีปลาบึกซึ่งเป็นปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ยังมี บริเวณ อำเภอบริเวณอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย จะมีพิธีกรรมจับปลาบึก และถือว่าปลาบึกนั้นเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุด ของ ปลาบึกถือว่าเป็นปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และก็มีอยู่ในบริเวณเขตอำเภอเชียงของของจังหวัดเชียงรายหรืออยู่ในลำน้ำของแม่น้ำโขง